งวดงวด
เขียนเป็น
งวดเมื่อกี้นี่แค่ใช้ตัวยูค่าให้
แมน
งวดนี้ลอยมาเลย
แมน
สี่ตัว
นี่แหละซ้ำนี่แหละสี่ตัวนี่แหละ
ซ้ำนี่แหละเนาะเอาเดี๋ยวไปฟังน้ำกัน
เอาแม่ ยอดสองพันสองร้อยให้แม่สองพันหาเด้อแม่เด้อ
จ้าจ้าเอาอยู่ดีแห้งเด้อ
จ้า สาธุสาธุสร้างหลังคานำกัน
ให้คนให้ได้บุญได้กุศลหลายๆ
สาธุนำกันเนาะ
หลาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็มาตามหวยตามโอ้ยตามตามแม่วาลี่ เออเอาเงินมาให้เพิ่น เอฟ ซี โอนมาให้เนาะค่ะก็ยังบ่หลายคนดอกประมาณสี่ห้าคนเนาะแล้วก็ไป ซื้อขนมซื้อน้ำมาฝากเพิ่น นะคะ เดินทางไปด้วยกันแม่วาลีจะได้ไหมตัววันนี้ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ไล่เก่าบ่มีเด้อค่ะไล่เก่าน่ะทักไลน์ใหม่ที่เบอร์ศูนย์ หก ศูนย์แปดสอง แปดห้าสี่สองสี่หนึ่งเก้าเนาะค่ะไล่ใหม่ไล่เก่าน่ะงานข้างอยู่ผู้ใดสั่งครีมผู้ใดสั่งตะกรุดกะง่ายมาไล่นี่เด้อค่ะเด้อ ศูนย์แปดสองแปดห้าสี่สองสี่หนึ่งเก้าไล่นี่ค่ะแต่ถ้าโทรน่ะก็โทรถ้าถ้าโทร ก็ศูนย์หกห้าสองเจ็ดสองสามเก้าห้าสี่เบอร์นั่นบ่มีไล่ค่ะเดี๋ยวนี้ มีแต่โทรนะคะ เอ้า เขามาถือทางบอบัดนี้
จักแล้ว
อืมเพิ่นว่า โอ้ยมันสิออกได้บ่เนาะท่านผู้ชมเขามาในป่า
แมนอยู่บ่
แม่นเดี๋ยวโทรถามเพิ่นกัน ดีค่ะ คุณแม่คุณแม่วาลีขนมขนมค่ะ แล้วก็น้ำค่ะค่าน้ำแม่ยกเองเด้อค่ะเด้อให้ดอลลาร์ให้ดอลลาร์ ยกให้แม่ ค่ะ
เดี๋ยวผมอยู่ไปไหน
สีงวดเพิ่นถือสีงวด ยังบ่เสียอยู่เด้อหวยเพิ่นสิเข้าบ่เนาะซั่นมันงวดที่สี่
เลขสูตรบอกให้จังไดค่ะ
บัวค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
มาจังไดเนาะเลข
บัด
ไปเฮ็ดตูบน้อยไว้นี่ล่ะ
ผู้ที่บอกว่าฮัทบ่ครับ
กำลังอยู่กับแม่วาลีอยู่ค่ะ เราค่อยโทรมาได้ไหม
เดี๋ยวผมไปดับเครื่องรถแป๊บนึงเด้อ
หมายเลขแม่วาลีมีเบอร์ธนาคารไหมแม่จำได้บ่
โอ้คือสิบ่มีบ่เห็นบ่รู้จัก
เขียนไว้ดิอยู่เล่มใดดอก เอาสมุดมานำเด้อดอน ดอน ดอนเอาสมุดมาด้วยเด้อ
อันนี้เดือนสกาว
เออเดือนส
เดี๋ยวจักหน่อยคุณโทรมา
ตัวละเนาะ
กำลังถ่ายทำคลิปแม่อยู่ค่ะ
นี่แต่พูดงามๆคือคือตัวจริงกับในรูปคือกันบ่
เดี๋ยวจึงโทรมาถามใหม่
คือ
ถ้ามีอยู่เบอร์บัญชีจะเขียนไว้เล่มได้
ตัวจริงเป็นตะเบิ่งกว่า
ตัวจริงแต่เบิ่งกว่าตัวตัวในรูปเนาะในรูปอ้วนเนาะ
เอาขึ้นมาพี่
เอาขึ้นขึ้นเส้นเส้นนั่ง
เอาขึ้นมา
เจ๊แดงชื่อผมได้ปะครับ
บ่ได้ค่ะ
เอากระตาเยี่ยมเด้เม่นลงไปตลอดเห็นเยี่ยมบ่ได้ที่หน้าเห็นเนาะ
บ่บ่อยู่ในคอมเมนต์ดิ
เออในคอมเมนต์
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ คือบ่ส่งข่าวตรงงวดแรกงวดสอง
โอ้ยผมส่งให้น้ำเชียร์
เฮ้ย
เออจะว่าสิโทรหาเจ๊แดง
คือบ่โทรหาเจ๊แดง
จากเสื้อ
โอ้ยส่งให้
เพิ่นนั่งแล้วเพิ่นก็มาเห็นให้เป็นตัวบอกเราโลด
ว่าสิบอกเดือนสกาวบอกเจ๊แดงก็บ่กล้าบอก
บอก
ช่องใหญ่เนาะเพิ่นเป็นตาย่านก็เลยว่า
แม่นั่งสมาธิแต่ขึ้นนี่
ดี เพิ่น
ขึ้นมานี่ก็บ่หลับมื้อนี่ก็บ่ทันละหลับ
น้ำเสียกับแค่
มันนอนบ่ได้บ่บ่ได้คิดหยังในใจนี่ว่างตลอดแต่ว่ามันบ่ได้บ่ได้คิดหยัง
นั่งหลับ
เออเพิ่นก็ว่าอยู่
แต่ว่านั่งไปก็จักหลับคือบ่หลับ แต่ว่ามีสติอยู่ตลอด
จากเบิดทุกอย่าง
แม่น
อันนี้นั่งสมาธิเป็นนั่งเขาเรียกว่าเขาชาญเขาชาญ
นั่งสมาธิ
เพิ่นนั่งของเพิ่นประจำแม่นั่งอยู่นี่บ่นอนอยู่นี่
เลยได้เลข
พุ่นน่ะยี่แม่พุ่นน่ะพุ่นน่ะเพื่อนน้อยแม่อยู่พุ่น
อ๋อในป่า
มองเพิ่นกับพระเด้
ศาลาพระไปเทิงพุ่นแล้ว
เอาไปเบิ่งในแม่
เอิงมาเฮา
ไปเบิ่งไปสัตว์
จ้ะจ้ะ
ไปเบิ่งพระน้ำกันผู้พระหากัน
เป็นป่าวัด
อยู่นี่แต่ปีสามสิบเจ็ดนี่ล่ะอยู่ธรรมชาติเนาะแม่บ่ได้ไปแข่งขันกันกับไผแล้วที่นี่ซื้อใหม่บ่ค่ะ
มองหันซื้อน้ำเพิ่นนั่นแหล้ว
บอกโอ้ก็เลยมีโศกอยู่ตรงนั้นบ่ค่ะ
แม่น
อ๋อ
ตรงนั้นล่ะ
เอาตรงที่ว่าสิมุ่งหลังคาให้เพิ่นอยู่ไสโอ้ทางหน้าบ่แม่
ใส่เสื้ออันไอ้ข้อกลมกะหันน่ะ แล้วก็นุ่งผ้าสโลงงามงามนุ่งเรียบร้อยคือหยังเรียบร้อยก็ไม่ยิ่งแบบยืนจุ่มกันเนี่ยเอาสู้เว้าหยังกันสู้กูบ่จักภาษาสูแม่ว่าน่ะบ้านนี้แม่ก็เลยว่าบักลาบักลาไม่นี่รู้ว่าสั่นเราก็ย่างมานี่เนาะบักลาจักเลขบ่ว่าสั่นเอาลูกเขียนเลขเป็นบ่เขียนให้แม่เบิ่งดูว่าสั่นหมอก็หมอหนึงนั่งลงนึงนี่หมอหนึงนั่งทางนี่หมอหนึงยืนหมอก็ปัดขี้ดินจักว่าตื่นหยังรถถอยหลังเขานี่เลยถอยเขาย่ามย่ามย่ามเขา
พุ่นก็ถอยนี่พุ่นก็ถอยหันว่าซั่นละว่า
โอ้แสดงว่ามีเจ้าที่
จังว่าบอก
สามอยู่นำกันเนาะ
อยู่นำกันจังว่า
อยู่นำกันต้นนี้หยังค่ะแม่นี่
ต้นอันขั้นบาทช่องเอิด
ต้นกาสะลอง
กาสะลองกาสะลอง
เอาเอาเป็นนี่หยังบาดนี้ว่าสั่นก็เลยมิดไปเลย
จังว่า
ทายน้ำเม็ด
พระก็เลย
ดีใจหลายมื้อนี้
ลงมาหาตาว่าให้ยายไปปลูกหอมให้แน่
จ้ะ
ก็เลย
อันนี้มองเพิ่นสิเฮ็ดศาลา
อ๋อเพิ่นท่านเขียนให้ไปค่ะแม่
บ่ท่านเขียน
อืม
แต่เว้าก็บ่รู้เรื่องกันนะเขาเว้ากันเขาบ่รู้เรื่อง
สิว่าเราว่าสิทุ่มเด็กหน่อยมื้อนี้ก่อนมื้อแรงว่าซั่น
อายุสิบหกสิบเจ็ดนี่แหละมีแต่ผู้งาม
ลงมานี่ล่ะตีสามคนสามคนแล้วแล่นเข้าต้นไม้ทั้งสาม
ก่อนนี่
อ๋อ
บ้านนี้ผู้นั้นโทรมาผู้ใดเหรอเหรอ
น้ำเที่ย
วันนี้
ฮะโทรมาพอดีอีแม่เพิ่นตามมาย่ายย่ายโทรศัพท์ก็เลยบ่ทันได้คุยกันครับเขา
อืมนั่นแหละกลางค่ำกลางคืนอย่าโทรมากวนแม่เนาะ
จังว่ามันก็บ่ขึ้นดิมันสิแจ้งแล้ว
บ่เอาคือโทรมาแต่เช้าแท้
แล้วว่าเลขเปลี่ยนบ่หั่นนะมื้อนั้นน่ะ
โอ้
ถามกันแล้ว
มาแต่เช้าเลยติ
แม่สันนิษฐานไว้ว่า
เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยน
สามอันนี้สิมาเปลี่ยนเลขอัน
วันที่สิบ
หกสอง
อืม
มาบอกเราหาหนึ่งหา
ในเข้าใจในในจิตของแม่เนาะ
ในจิตแม่ว่าเขาสิมาเปลี่ยนเลข
ในจิต ของแม่
งวดงวดงวดอะไรก่อนงวด
อ๋อ
สิเอาตัวไม่เขา
จ้ะ
มาเปลี่ยนเป็นหนึ่ง
อ๋อ
เพราะว่าเขาเคยเปลี่ยนมาแล้วงวดงวดสิบห้าแม่นบ่
ก็เลย บ่
เราเคยเปลี่ยน
จ้ะ
เราเคยเปลี่ยนมา ที่แรกเรามาให้ที่แรกที่แรก
งวดนี้ก็ให้ตัว
หกแปดหนึ่ง
หกแปดหนึ่ง
บาทนี่
บ่ว่าเลขล่างว่าคัน
บาทนี้เรา
เปลี่ยนสองหก
มันบ่แม่นดอกลูกว่าซั่นก็เลยวางสิเนาะบ่แม่นก็เขาก็เลยว่าเอ้าจังซี่
ว่าล่างได้บอกเงิน
เจ็ดห้า
เพิ่นมาวันที่ยี่สิบสอง
แล้วก็สิบห้า
อืม
บัดสิไป
เจ็ดล่าง
สิบห้าว่าซั่น
โอ้
ก็เลยไปเลย
มือมือสุดท้ายมาเปลี่ยนแมันบ่
แม่น
โอ้ขนคุลุก มาหอนนี่ขนลุกเลยต้นกาสะล่องบ่ได้ดอกน้ำเสีย <laughs> มาเบิ่งแม่เพิ่นซื่อ
เรื่องสั่นละ
ไม่เจ๊แดงว่ายืนยันสุดยอดตัว
ๆมาเยี่ยมนี่ล่ะเห็นว่า
มาเยี่ยมมายาม
บานนี่ก็เลยพลิกไปพลิกมาโอ้มือนี่เปล่าละเนาะว่าซั่นคือสิบ่ได้หยัง
เพิ่นตื่นบ่แม่ ตื่นอีหยังอะ
บ่สิบ่ตื่นตานบ่เราย่างกวดอ่ะมื้อนี้อยู่นี่ตลอดยามมื้อเช้าแต่ดึก
อ๋อ แม่นั่ง แม่แม่นั่ง
แม่นั่งๆ
แต่ว่าเขาลงมา
ที่นั่งนี่แม่สินอน
อืมแม่นั่งก็เลยเพิ่นก็เลยเห็นเห็นภาพณตรงนี้แมันบ่
แม่น
อืมบัดนี้ตื่นสิตื่นตาคนมากวาดใบไม้
ย่านมันตื่นตา
อืมตาสิลงมาหยังมื้อนี้เนาะ
แล้วมากวดใบไม้ซุ้มนี่แล้วมันจังซี่แล้วเรากวดมื้อเช้านี่เห็นบ่มันไหลลงมา
มื้ออื่นมื้อแรงมาให้ใหม่เด้อค่ะ เด้อขอโปรดภัย
แม่สิพยายามว่าตั้งแต่นี้มื้อนี่จนฮอดมื้อนั่นแม่สิพยายามลองเบิ่งคันว่าให้แล้วก็คือสิแล้วจังซี่
เอาเด็กน้อยสามคนบ่แม่แม่แม่นตีไปได้บ่ตีเป็นเลขได้บ่ลักษณะนี้
อีแม่ก็บ่เคยตี
อ๋อมีแต่เพิ่นมาให้
เอามาให้โลด
เอาให้ตรงๆเลยแม่นบ่
แม่น
อืมเด็กน้อยก็สามคนมันนี่ตีไอ้เพิ่นกำลังอีหยังอายุประมาณ ประมาณเท่าใด
สิบหก สิบเจ็ด
สิบหกสิบเจ็ดเด็กน้อย
กำลังงามๆอ้อ
อ๋อ เพิ่นลงมากำลังกวาดติกำลังกวาด
ค่ะ
แล้วตื่นถอยขึ้นเลย
แม่น
โอ
ตื่นพูดยืนก้อนนี่ถอยเขาก้อนสองอันนี้ถอยน้ำก้น
้ อืม อืมสิมาคู่กันเนาะอายุประมาณส่ำกันบ่หรือว่า
บ่บ่เกินกัน
ลดหล่น บ่เกินกัน
จ้ะ
แต่ว่าต้นไม้นี่น้อยใหญ่เนาะสองต้นน้อยมันก็สิอยู่นำกันนี่ล่ะ
จ้ะ แต่ต้นนี้ต้นนี้กับต้นนี้
เอาปกติอยู่ไสแม่แม่สิเฮ็ดหลังคาสังกะสีไส
นี่เด้นี่เด้นี่เดี๋ยวเห็นอยู่นี่
ไปไปเบิ่งสันแม่เนาะไปเบิ่ง ว่างใดก็แม่
มันมากลมเลขหนึ่ง
เห็นเห็นลอยมาบ่
ไปว่า
แม่น
เอาใช้อีกรอบดูยาย
เอาซ้ายให้อัน
อือว่างใด
อันนั้นสิเป็นสิแม่นบ่ เลขหนึ่งนี่สิมาก่อนนี่แม่นบ่
จ้ะ
งามเลขสี่ก็งามมางาม มาเลยสุดท้ายนี่ มาเป็นเลขหนึ่งนี่ บัดหนึ่ง เลขศูนย์ผลมาทับจักสิ
อ๋อ
เทิงๆก็ยังหางมัน
อืมอ๋อ
แม่น
ครับมีสิทธิ์เป็นหกได้
ศูนย์มาทับเลขหนึ่ง
แม่น
ครับมีสิทธิ์เป็นหกได้ครับ อืม
บ่แล้ว
หนึ่งสี่หกหนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง
ครับหนึ่งสี่หก
บัดนี้เพิ่นบ่แน่ใจเพิ่นเอาศูนย์มาทับอาจสิเป็นหนึ่งสี่ศูนย์
น่ะ
ก็ได้
เจ๊
เออ
แต่ว่าหางยังยัง
เจ๊แดงเขา
หางมันยั่งเพิ่นว่าน่ะ
หางก็ยังยัง
เป็นหก
หางยังก็ใส่หกก็ได้
อันหัวมันละยัง
โอกาสเป็นหก
มันมีโอกาสเป็นหกที่สุด
หัวมันเพิ่นมาทับกลางเลขหนึ่ง
ถูกต้องแล้ว
บัดนี้เป็นหางทางใต้ยังบ่
แม่น หางหางทางไตบ่ยัง
บ่ยัง
ยังแต่ทั้งทึ่ง
อ๋อเพิ่นเอาเลขศูนย์มาทับเลขหนึ่งทับตรงกลางบ่หรือว่าทับอัน
ทับจังสี่แม่นี่นี่เลขหนึ่งเนาะ
จ้ะ
นี่มันสิทับจังสี่แม่ทับจังสี่แม่
อ๋อมาทับจั่งซี้
ช่วงนี้ยังนี่ช่วงนี้ยัง
มันเป็นหนึ่งก็ได้เป็นหกก็ได้
เป็นแต่ว่าเป็นจางๆบ่
โอ้เป็นศูนย์
แต่เป็นจางๆยังเหลียวเห็นเลขหนึ่งอยู่
เลขศูนย์เป็นจางๆบ่แม่น
เป็นศูนย์ก็ได้เป็น
ศูนย์นี่เป็นจางๆบ่ที่ทับ
จาง
สิเป็นหนึ่งสี่ศูนย์กับหนึ่ง สี่ หนึ่งหนึ่งสี่หก
เราก็ต้อง
ถ้ามัน
ประมาณ
ไปตีแบงสั่นแล้วนี่
ถ้ามันเป็นจางๆมันก็ว่าน่าจะเป็นวงกลมเป็นหก
แม่น มันอาจสิทับไว้
น่าจะเป็นหาหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
บ่รู้ เพราะมันจางเนี่ยมันบ่เป็นกลมเต็มเบิด
ไม่ ไม่ บ่ไปเย็บตีปานนั้น
เนาะ บ่เว้าถึงน่ะ
กลมกลมกลมดิกเลยล่ะ
เพิ่นอาจสิเขียนผิดเลขหนึ่งเพิ่นมันบ่แน่ใจว่าสิเป็นหนึ่งสี่หนึ่งเพิ่นก็เลยสิเป็นหนึ่งสี่ศูนย์ นี่แหละเป็นแถวได้นี่ล่ะแม่น
โอ้ยปากกาบ่
มี
เขียนให้เพิ่นเขียนใส่กระดาษดูนี่เออนี่เออเอาให้เพิ่
นั่นดิ
ไปคุณบ่ไปนั่งศาลาปูคุณบ่ศาลาคุณ
นเขียนให้มึงดู
เดี๋ยวเอาเอาตัวนี้ให้มันแล้วกัน
ให้เพิ่นเขียนให้ก่อน
เออเนาะเนาะสเนาะพาไปเขียนพุ่น
เพราะว่ามันสิได้แคปไว้แล้วเราสิได้ไปตีประเด็นมา
นี่ค่ะหลังคาเพิ่นที่เพิ่นสิต่อเติม เป็นเป็นศาลาเนาะค่ะเป็นศาลาวัด
ถ้ำของ
หม้องปฏิบัติธรรมของเพิ่นบ่ค่ะ
ของเพิ่นนั่นล่ะค่ะ
โอ้ยโทรศัพท์อย่าพึ่งนะคะ
มันสิบ่สัตว์สินั่งจังสี่ล่ะ
นี่ค่ะ นี่ลักษณะเขียนติ
แม่เดือนสกาวเพิ่นมาเฮ็ดอันคลิปยายวาลีก็เลยออกมา
อืม ที่แรกเพิ่นเขียนหนึ่งสี่หนึ่งบัดนี้เพิ่นก็เลยมาเขียนศูนย์ทับเลขหนึ่ง
เห็นหมู่เพิ่น
จั่งซี้เนาะ
มันเพิ่นบ่ได้เขียนดิ
มันแล่นสาวหากันบ่
มันลอยลอยมา
อ๋อลอยมา
มันลอยมากก็จอด
อ๋อ
สี่ลอยมากก็มาจอดหนึ่งลอยมากก็มาจอด
อ๋อ เออมัน
บาดนี้โดนเติบ เลขศูนย์ลอยมามาทับ
ลอยมามาทับโอ้ แสดงว่าเพิ่นบ่มั่นใจหนึ่งสี่หนึ่งเพิ่นเลยสิมาให้หนึ่งสี่ศูนย์เจ๊แดงคิดว่าเดะนี่
จะว่า มันแม่นบ่อิหยังบ่คือมันเป็นแนวนี้ซะดิ
หรือท่าน หรือท่านผู้ชมทางบ้านสิว่าจั่งใด
คิดว่า คิดว่าเพิ่นให้สามโตแม่นบ่ครับ
ค่ะ เนาะ สิละอ๋อเป็นเป็นที่ปฏิบัติธรรมของแม่บ่นี่
เป็นของข้าล่ะตั้งแต่ขั้นยังมาสวดมนต์ก็มาสวด
อ๋อ
ขั้นขาดลงมาก็สวดอยู่เพื่อนน้อย
เอาเอา เอามีที่นางอัศนะอันอันเพิ่นพระอยู่ไสคะแม่
เป็นเลขาเพิ่น
อ๋อ
ย่ามขึ้นก็มานอนคำคำมา
อ๋อพระจักองค์ค่ะ
ผู้เดียว
องค์เดียว
แล้วก็พักผ่อนกันนี้
ส้ม หลังคาสังกะสีเพิ่นสิซื้อใส่เนาะก็สิเบิดหมื่นกว่าสองหมื่นอยู่เดะนี่เนาะ อืม
ว่างนี่แหละมันว่ากันว่าประมาณสองหมื่นนี่แหละ
เอาเงินท่านผู้ชมก็โอนมา ให้เจ๊แดง ยอดเงินอยู่ที่ของแม่วาลีเนาะ คุณชาลินี เอา คุณอีหยังอีกที่บ่ประสงค์ออก นามอยู่ไสเนาะ คุณสะอาดเรือง ปทุมห้าร้อยบาท คุณวงเดือนสี่ร้อยบาท คุณชาลินีมีบุญหนึ่งพันบาท เพิ่นก็ให้วันกุดแห่นำหนึ่งพันเพิ่นก็ฝากมาให้แม่วาลีหนึ่งพันเอ้าบ่แม่นบ้านกุดแห่ตัวนี้ โอ้ยบ้านกุดแห่ อันนี้ไม่ประสงค์ออกนามเด้อค่ะ เพิ่นให้สองพันบาท เพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม เอ้าแม่นบ่ โอ้
ของแม่วาลี
โอ้ห้าร้อยบาทของแม่วาลี คุณแม่จอมใจสองร้อยบาท คุณยุพาพรห้าร้อยบาท คุณชาลินีมีบุญหนึ่งพันบาท อ๋อกับบ้านกุดแฮมค่ะเจ๊แดงก็ลงลงลงลืม อันละคุณไม่ประสงค์ออกนามห้าร้อยบาทเนาะค่ะหรืออาจสิยังมีอีกอยู่เด้อค่ะ เอาไว้รอบรุ่น
จ้ะ
<laughs> เนาะ ดูเบิ่งกัน นี่ค่ะ รอบนี้ก็มีเท่านี้เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
รอบนี้มีแค่นี้สองพันสองร้อยบาทก่อน อยู่ในเครื่องจากมีบ่มีเจ๊แดงไปตรวจเงินมารีบๆฟ้าวๆเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นก็ได้ตัวสีละหนึ่งสี่เห็นลอยมาเนาะ เห็นลอยมาไม่ใช่เขียนเนาะลอยมาเทละตัวเทละตัว ก็ศูนย์ทับเลขหนึ่งไว้ เอาท่านผู้ชมโชคดีเด้อค่ะ เด้อร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันเด้อค่ะ เด้อเอาแม่สิฝากบ่ ว่าจังใดงวดหน้า
ไปก่อนเพิ่นบอก
มั่นใจบ่แม่
อันนี้แม่ก็ มือแรกเนาะ
ค่ะ
ก็ได้มือแรกทุกทุกตัวละ
อ๋อ
ทุกงวดนั่นละ
อันนี้ลอยมาทุกเที่ยลอยมาบ่
แต่ว่าอันนี้ลอยมา สุดอันงวดมาหันเขียนใส่ต้นยูคาให้
อ๋อ เขียนใส่ต้นยูคา
แมน
งวดงวดนั้นงวดเมื่อกี้นี่แค่ใช้ตัวยูค่าให้
เขียนเป็นตัวเลย
แมน
งวดนี้ลอยมาเลย
แมน
สี่ตัว บอก
นี่ละซ้ำนี่ละสี่ตัวนี่ละ
ซ้ำนี่แหละเนาะเอาเดี๋ยวไปฟังน้ำกัน
หนึ่ง
อืมอืม
หนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็เลขศูนย์มาทับนี่ละ
อืมค่ะค่ะค่ะเอาท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ตามต่อจนมือสุดท้ายมือสุดท้ายที่เพิ่นมาเปลี่ยนเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่นอยู่
แต่วันเคยเคยเปลี่ยน
อืม ให้เอาชัดจ้ะเพิ่นเคยเปลี่ยนสิบห้าเนาะมือสุดท้ายเนาะ
จะว่าจะว่าไปซื้อน้ำเพิ่นบ่ได้แล้วรอถามว่าเพิ่นมาเปลี่ยน
อ๋อ
เฮ็ดจังไดก็อิงติงอิงติงอยู่
ก็เลยบ่เปลี่ยนก็เลยอั้นซ้ำ
บัดนี้ก็เลยว่า ก็เลยอั่นคุยกันว่าว่าบ่แม่นตาเยี่ยมเอิ้นไปนำเบิดแล้วบ่ว่าซั่น
อืม เอาค่ะติดตามหวยแม่วาลีต่อเด้อค่ะเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
จ้า